Costco ในวันฝนตกนะคะ แต่ Costco นี่คนเยอะมากเลย ที่จอดรถก็ แบบเต็มมาค่ะ แล้วข้างในก็คงเหมือนเกาหลีอ่ะ คนเยอะมาก ไม่รู้คนเขามาซื้ออะไร ดูคนเยอะมากจริงๆ ดูข้างในเยอะจริงๆ Costco นะคะที่แคนาดา แต่เป็นห้างคิดว่าเป็นห้างของอเมริกานะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนที่เกาหลี แต่ก็ เยอะอะค่ะ เมื่อเทียบกับห้างอื่น ของก็เยอะ ก็คล้ายๆกับแมคโครบ้านเรา เป็นอีก superstore ของแคนาดา ขายทุกอย่าง แรกๆนึกว่าขายเฉพาะไอ้ พวกล้อรถ ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาขายทุกอย่างนะคะ แฟนบอกว่าขายทุกอย่าง อันนี้มาซื้อไอ้ ที่รองรีด ตรงนี้เขาเรียกว่า Country Grocer นะคะ เป็น superstore ที่อยู่ใกล้บ้าน แล้วก็ อันนี้ไม่ค่อย มีคนเยอะอะค่ะ แต่เข้าไปข้างในแล้วของเยอะมากเลย ที่จอดรถก็ไม่ค่อยเต็มว่างๆ Thrift Food นะคะ เป็นห้างอีกห้างหนึ่งเหมือน superstore บ้านเรา ที่อยู่ใน BC แต่ที่เกาะเนี่ยเราจะไม่เห็น TT&T นะคะ TT&T ซึ่งเป็นห้างของเขาบอกว่าเป็นห้างขายของเอเชีย ไม่เห็น แต่ที่ริชมอนด์ที่ mainland ที่แวนคูเวอร์เห็น ที่นี่เวลาเราจะซื้อพวกแอลกอฮอล์นะคะ เขาจะแยกจาก superstore เราต้องมาร้านที่เขาเรียกว่า liquor store ทีหนึ่ง ที่นี้มีหลายร้านมากเลยค่ะ ก็เลือกเอาว่าเจ้าไหน ที่มี ยี่ห้อหรือรสชาติที่เราชอบ